แล้วก็ตัดเลยนะตัดไปตามแนวรอบป้าจริง ต้องว่างให้กรบจุกจินก่อนนะคะเนาะมันก็เลยว่างเหมือนตูไม่ได้นะประตูมันเก็บ ตึงนี้ปลาก็ได้ ค่ะ พอตอนอัดกาวนี่เราต้องอัดไป ตามจริงมัดนะ ค่ะขั้นตอนตัดก็แค่นี้ก่อนนะคะต่อไปก็เป็นการอัดค่ะ วางแนวไหน โอเคจ้าชิ้นหลัง หลังจากนั้น วางแนวไหนตัดตัวจริงแล้วตัดตัวจริงแล้วหลังจากนั้นก็เรามา ประกบกับปาดกาวตัดให้มีการดาวกันค่ะดาวกันนะ ชิ้นล่าง โอเค ถ้าวางไปทีละชิ้นตัดไปวางไปตัดไปแบบนั้นมันป้าจะเปลืองป้าค่ะมันไม่พอนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง วางให้หมดก่อนแล้วก็ตัดกัน วางป้าจริงลงไป ชิ้นหลังนี่ชิ้นหลังนะ วางแนวไหน ค่ะ พอตอนอัดกาวนี่เราต้องอัดไป ตามจริงมัดนะ วางต้องวางให้ได้ ดาวกันก่อนวางดูว่า จะได้ พอกันไหมระว่างปลากาววันนี้นะ ถ้าวางไปทีละชิ้นตัดไปวางไปตัดไปแบบนั้นมันป้าจะเปลืองป้าค่ะมันไม่พอนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง วางให้หมดก่อนแล้วก็ตัดกัน ระหว่าง ป้าจริงกับป้ากาวค่ะ นี่อัดกาว สร้างแบบแล้วตัดค่ะ พอตอนอัดกาวนี่เราต้องอัดไป ตามจริงหมดนะ แล้วก็ตัดเลยนะตัดไปตามแนวรอบป้าจริง ระวังชิ้นหลังกันต่อไป ชิ้นหน้าเสร็จไปแล้วนะชิ้นหน้าเสร็จไปแล้ว ชิ้นหน้าเสร็จไปแล้วจ้า ต้องวางให้กรอบจุกชิ้นก่อนนะคะเนาะมันก็เลยวางเหมือนตูไม่ได้นะประตูมันเก็บ ตึงนี้ป้าก็มาวางแบบใหม่ แนวไหนก็ได้เนาะวางปลาขาวนี่ แค่พอกัน โอเค แล้วก็ตัดเลยนะตัดไปตามแนวรอบป้าจริง มาวางแบบใหม่ แนวไหนก็ได้เนาะวางปลาขาวนี่ แค่โปกัน ก็ได้ ปูปลากาวไปเลยค่ะปูปลากาวลงไปเลยแล้วก็ ปลาจิงลงไป วางชิ้นหลังกันต่อไป ชิ้นล่างแล้วก็ชิ้นบน โอเค ต้องวางให้กรอบจุกชิ้นก่อนนะคะเนาะมันก็เลยวางเหมือนตูไม่ได้นะเพราะตูมันเก็บ ตึงนี้ปลา มันตอนหลังนะ ก็ได้ ชิ้นล่างแล้วก็ชิ้นบน โอเค ตัดไปตามความจริงเลย โอเค เสร็จไปชิ้นหนึ่ง แล้วก็ ชิ้นล่าง พอเราตัดเสร็จก็เราไปสู่การอัดกาวกันทีนี้ก็ไปจ่ายเตา ตัดตัวจริงแล้ว หลังจากนั้นก็เรามา ประกอบกับปาดกาวตัดให้มีการดาวกันค่ะดาวกันนะ โอเคจ้าชิ้นหลัง หลังจากนั้นก็ พอตอนอัดกาวนี่เราต้องอัดไป ตามจริงมัดนะ ถ้าวางไปทีละชิ้นตัดไปวางไปตัดไปแบบนั้นมันป้าจะเปลืองป้าค่ะมันไม่พอนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง วางหมดก่อนแล้วก็ตัดกันก็ได้ วางฝ้าจริงลงไป ชิ้นหลังนี่ชิ้นหลังนะ ระวังชิ้นหลังกันต่อไป โอเคจ้าชิ้นหลัง หลังจากนั้น ตอนหลัง